นะครับขอไม่
กับเรือเทพวชิรวิทย์ออก
ไม่แล้
ออกมาแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับเรือหลอไม่รอไม่ท้าแล้วเว้ยไม่รอไม่ท้าแล้วเว้ยในนามของสิงห์รณกฤตเรือดีเรือจากจังหวัดร้อยเอ็ดเจอกับเรือในนามของเทพวชิรวิทย์เทพวชิรวิทย์ตอนนี้บอกว่าไม่มีอะไรจะหมดแล้วเว้ยเทพวชิรวิทย์กับสิงห์รณกฤตสิงห์รณกฤตเริ่มผายบทผายเบียดผายเสียดผายสีหรือว่าตัวเองยังเป็นหลองตามบทตามปี้จี้เทพวชิรวิทย์แล้ว
ว
ดูที่ว่าจะจี้ทันหรือไม่ทันครับแต่แต่ถ้าพายกันลักษณะแบบนี้สิงห์รณกิจน่าจะรู้ชะตาชีวิตนี้ครับร่องน้ำแดงก็คอยดึงกระตุกโยกตามมาเรื่อยๆโยกตามมาเรื่อยๆในเทพวัชรวิทย์มันไม่มีปัญหาครับหนีมาประมาณสองสองโขนสองโขนครับค่อยๆมองซ้ายแล้วก็ค่อยจกไปพายไหลมาเรื่อยๆครับไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นครับไอ้คู่นี้ไม่น่าจะมีน้ำสามสำหรับพี่แววเว้ย
เอาแล้วครับพี่น้องนี่คือแชมป์จากสนามวัดท่าหลวงสองปีติดต่อกันปีนี้เขาจะต้องเดินทางมาป้องกันแชมป์ให้ได้นี่ศิษย์ท่านเจ้าขุนชำนาญมีพระพรหมองค์ใหญ่ครับในอดีตก็อยู่ที่วัดบางกุดีทองปัจจุบันหลวงพ่ออยู่วัดชินแล้วงานนี้งานนี้ปีนี้เจิมเลยด้วย ตัวของหลวงพ่อเองเลยครับด้วยการกิจนิมนต์โดยสสสุภชัยนพคำเจ้าของเรือนิมนต์หลวงพ่อมาเพราะว่าตัวสสเป็นลูกศิษย์ของวัดบางกุดีทองเดิมแล้วก็มาเป็นลูกศิษย์ของวัดชินกสิทธิ์ท่านเจ้าขุนชำนาญซึ่งมีพระพรหมฉะนั้นรูปหล่อที่หัวเรือในตระกูลปอนำโชคจะมีทุกลำทุกทุกลำที่เข้าแข่งขันจะมีเรือพระพรหมมีพระพรหมอยู่ที่หัวเรือนั่นเองครับตอนนี้ ไฮไลท์สำคัญ เข้าเส้นชัย
ก็เป็นอันว่านะครับเทพวชิรวิทย์ครับปอนำโชคล่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะครับ